สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เรียกว่าขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดสำหรับนักแสดงสาวต่ายชุติมาที่ขึ้นแท่นกลายเป็นสาวฮอตทั้งเรื่องของหนุ่มๆกับรักครั้งใหม่รวมไปถึงรักครั้งเก่าอย่างอดีตสามีทิมพิธาที่กลายเป็นหนุ่มฮอตได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหลังถูกเสนอชื่อเป็นนายกคนต่อไปแถมยังมีข่าวจิ้นกับนางเอกดังรวมไปถึงมีสาวๆหลายคนจับจ้องจนทำให้สาวต่ายถูกพาดพิงโดนจับไปดราม่าด้วย ล่าสุดต่ายชุติมาได้ออกมาเปิดบ้านในรายการตีท้ายครัวทางช่องสามก็ได้เปิดใจถึงเรื่องของคุณสามีด้วยว่าตั้งแต่อดีตสามีฮอตมากก็มีคนเมาส์อยากได้แสงไหมเพราะออกสื่อบ่อยมากเราก็อยู่เฉยๆแต่งานต่างๆก็ติดต่อมาทำให้คนมองว่าอ้าวนี่ภรรยาคุณทิมพิธาไม่มีคำว่าอดีตติดมาด้วยทำไมอะเรื่องทัวร์ลงที่บอกว่าเกาะกระแสพี่ทิมเพราะอยากกลับเข้าสู่วงการบันเทิงไม่เคยเกาะแค่แบบว่าเหมือนช่วงเขาหาเสียงเราก็ช่วยสนับสนุน อย่างประโยคคนว่าเราใน ไอ จี พี่ทิมว่าหวงก้างคือตอนที่เลิกกันมันอาจจะมีกระแสว่าเราออกมาพูดเรื่องไม่ดีแล้วทำไมตอนนี้มาสนับสนุนคือเรามองว่าเราไม่ได้เกลียดกันเราเล่าความจริงในสิ่งที่พูดเวลาเราเล่าไม่มีอารมณ์ใส่เข้าไปในคำพูดแต่มันเป็นประสบการณ์ที่เจอมากับเขาแบบนี้ความดีเขามีความไม่ดีเขามีก็เป็นเรื่องปกติ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ